แล้วโหลสวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง RAINAVENE นะครับวันนี้นะครับเมย์ก็จะมารีวิวหนังสือนิยายกับทุกคนเนี่ยได้ดูกันนะหนังสือนิยายเรื่องนี้นะครับเป็นหนึ่งในหนังสือนิยายที่ถูกหยิบนำมาสร้างเป็นซีรีส์จริงๆแล้วนะครับเนี่ยก็มีการพูดถึงไปก่อนหน้านี้แล้วบ้างแต่ว่าไม่ได้มารีวิวในเวอร์ชันของหนังสือนิยายเนาะวันนี้ก็จะมาเล่าให้กับทุกคนเนี่ยได้ฟังกันนั่นก็คือเรื่อง Make a Wish ภารกิจนายเทวดาเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องสั้นเนาะเนื้อหาจะเป็นยังไงบ้างเนี่ยเดี๋ยวเลยนะจะมาเล่าให้ฟังในคลิปวิดีโอนี้นะ ก่อนอื่นนะครับเนี่ยจะมาแนะนำในตัวของรูปเล่มก่อนละกันเผื่อใครที่สนใจจะได้เป็นตัวเลือกในการตัดสินใจด้วยหนังสือนิยายเรื่องนี้ชื่อเรื่อง Make a Wish ภารกิจนายเทวดาที่พิมพ์โดยสำนักพิมพ์เฮอร์มิตแต่งโดยซัมมอนรูปเล่มนะครับค่อนข้างที่จะบางมากๆจะมีห้าสิบห้าหน้าราคาแปดสิบเก้าบาทนะครับผมก็จะแถมที่คั่นหนังสือทั้งหมดหนึ่งอันขนาดกระทัดรัดมากรูปเล่มนะครับค่อนข้างที่จะพาสเทลเนาะก็มาดูข้างในละกันเนื้อหาเนี่ยจะพาสเทลเหมือนรูปปกหรือเปล่า มาทำความรู้จักกับตัวละครกันบ้างนะครับเรื่องนี้เนี่ยพระเอกของเรื่องจะชื่อว่าหมอภาคภูมิผู้ชายรูปร่างสูงนะครับหล่อแล้วก็แมนแต่ว่าเขาอ่ะก็ชอบผู้ชายเด็กของเรื่องนะครับจะเป็นเทวดาที่อาศัยอยู่ที่ต้นโพเทวดาตนนี้นะครับรูปร่างสง่างามอินดี้สายแฟชั่นและเป็นคนกำหนดว่าจะให้พรกับใครหรือไม่ให้ก็ได้ หนังสือนิยายเรื่องนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวของหมอภาคภูมิเขาอาจสามารถเห็นผีตั้งแต่เด็กอยู่แล้วและการเห็นผีของเขาเนี่ยยิ่งกระทบการใช้ชีวิตของเขาไปเรื่อยๆโดยเฉพาะอาชีพหมอเพราะเวลาที่เขาช่วยเหลือคนไข้อะคนไข้ก็จะมาตัดสินใจแทนเขาว่าเฮ้ยปล่อยให้ตายหรือว่าช่วยชีวิตเขาก็เลยตัดสินใจที่จะลาพักจากการเรียนเพื่อหาสาเหตุต่างๆว่าเฮ้ยทำไมเขาถึงเห็นผีแล้วก็แก้ไขปัญหาต่างๆนั้นเขาก็ทำการบ้านหนักมากๆครับผลสุดท้ายเนี่ยก็เลยไปที่วัดริมน้ำแห่งหนึ่งเพื่อไปขอพรจากพระพุทธรูปโบราณเนาะเพราะว่าเฮ้ยหลายๆคนเนี่ยบอกว่าได้ผลดีที่สุดทำให้เขาเนี่ยได้เจอกับเทวดาตนหนึ่งซึ่งเทวดาตนเนี้ยสามารถกำหนดว่าจะช่วยเหลือหรือว่าไม่ช่วยเหลือและเทวดาตนเนี้ยก็ตกใจมากๆเพราะว่าเฮ้ยภาคภูมิสามารถเห็นเขาก็เลยตัดสินใจที่จะช่วยเพราะว่าเกิดผลดีด้วยภารกิจแรกนะครับหมอภาคภูมิเนี่ยจะต้องหาร่างให้กับเทวดาตนนี้สิงหมอภาคภูมิเนี่ยก็คิดไปคิดมาผลสุดท้ายเนี่ยก็นึกถึงรุ่นน้องคนหนึ่งที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็นอนเป็นเจ้าชายนิทราก็เลยพาเทวดาตนนี้นะครับไปพบมีการพูดคุยเจรจาต่างๆกันผลสุดท้ายเนี่ยก็ตกลงเทวดาตนนี้นะครับสามารถเข้าไปสิงรุ่นน้องคนนี้ได้ซึ่งรุ่นน้องคนนี้นะครับก็คือแอบหลงรักหมอภูมิอยู่เหมือนกันในระหว่างที่ทำภารกิจก็เลยมีความรักเกิดขึ้นในนั้นด้วยเทวดาหนุ่มเนี่ยอยากจะลองจูบเหมือนมนุษย์ทั่วไปบ้างอยากจะลองมีอะไรกันกับมนุษย์บ้างผลสุดท้ายก็เลยเลยเถิดมีอะไรกันจากนั้นนะครับก็ก่อเกิดเป็นความรู้สึกต่างๆกันเกิดขึ้นแหละภารกิจต่างๆเนี่ยก็สำเร็จนะครับสามารถหาสาเหตุว่าเฮ้ยทำไมหมอภาคภูมิอ่ะทำไมถึงเห็นผีเทวดาหนุ่มเนี่ยก็กลับไปอยู่ในที่ของตัวเองนับจากนั้นนะครับหมอภาคภูมิอ่ะก็ไม่เห็นผีอีกเลยแต่ว่านึกถึงไงครับก็คือคิดถึงเขาแล้วก็รักเขาผลสุดท้ายก็เลยไปหาเทวดาหนุ่มที่ต้นโพ จากนั้นนะครับก็บอกว่าจะมาหาปีละครั้งนะก่อนที่เขาจะกลับอะครับก็จะมีผู้ชายคนนึงบอกว่าปีละครั้งอะมันน้อยไปหรือเปล่าก็คือผู้ชายคนนั้นอะถูกสิงโดยร่างเทวดาหนุ่มนั่นเองจากนั้นนะครับพวกเขาก็เลยมีการคุยกันแล้วก็ปรับความเข้าใจต่างๆกันนะครับแสดงความรักต่างๆและหมอภาคภูมิเนี่ยก็เลยหาทุกวิถีทางนะครับทำให้เทวดาหนุ่มตนนี้อยู่กับเขาได้ไปนานๆ นิยายเรื่องนี้นะครับก็จะเป็นนิยายเรื่องสั้นเนาะออกแนวแฟนตาซี rom-com เนื้อหาเนี่ยเบาสมองแล้วก็อ่านได้เรื่อยๆคือไม่ได้เยอะเลยนะครับทุกคนแบบเบามากคือดำเนินเรื่องก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับเพราะเรื่องเนี่ยมีความแปลกใหม่มากๆเน้นอ่านง่ายเบาสมองต่างๆนะครับไม่ได้น่ากลัวอะไรขนาดนั้นเนาะก็ถือว่าโอเคนะครับดีแต่ว่าอาจจะไม่ได้ว้าวอะไรขนาดนั้นสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดการเล่าเรื่องอย่างไรเนี่ยแบบติดๆขัดๆต่างๆนะครับก็ต้องขออภัยด้วยเนื่องจากเรนไม่คุ้นชินกับการแทนแบบตนเทวดาผีเลยนะครับแนวเนี้ยคือไม่ค่อยได้อ่านเท่าไหร่นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยอาจจะไม่ได้ smooth สักเท่าไหร่เนาะต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยสำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับหวังว่าทุกคนน่ะจะชอบคลิปวิดีโอนี้กันครับถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe ให้เรนด้วยนะครับสำหรับวันนี้เรนก็ไปแล้วนะเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับบ๊ายบาย